สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2มีรายงานว่าที่ประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ได้มีมติเอกฉันท์เสนอเรื่องพร้อมความเห็นส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคก้าวไกลแล้วตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรค จากกรณีก่อนหน้าที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์วินิจฉัยว่าการกระทำของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์และพรรคก้าวไกลที่เสนอแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 แล้วใช้เป็นนโยบายในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยก่อนที่ประชุมมีมติดังกล่าวได้มีการพิจารณาผลการศึกษาคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญฉบับที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 29 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และความเห็นที่สำนักงานกกต.เสนอว่าการกระทำของพรรคก้าวไกลเข้าข่ายเป็นความผิดมาตรา 92 วงเล็บ 1 พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง 2560 ก่อนหน้านี้ ทนายความของอดีตพระพุทธอิสระนายธีรยุทธสุวรรณเกษรซึ่งเป็นผู้ร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยพรรคก้าวไกลกรณีการหาเสียงนโยบายแก้ไขมาตรา 112 เป็นการล้มล้างการปกครอง ได้นำคำร้องพร้อมเอกสารประกอบทั้งหมดจำนวน 116 แผ่นมายื่นต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ให้บังคับใช้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. 2560 ในมาตรา 92 ที่ระบุว่าเมื่อคณะกรรมการมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพรรคการเมืองใดกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งให้ยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อสั่งยุบพรรคการเมืองซึ่งในบัญญัติดังกล่าวได้ระบุบางช่วงบางตอนไว้ ว่าการกระทำการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขให้กกต.ดำเนินการส่งคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาให้ยุบพรรคก้าวไกล นายธีรยุทธ์ระบุว่าส่วนในวันนี้ที่มายื่นคำร้องเพราะต้องการทำหน้าที่ให้ครบถ้วนหลังศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยออกมาแล้วตนจึงจำเป็นต้องทำหน้าที่ให้เสร็จสิ้นกระบวนการ ส่วนวัตถุประสงค์ที่มายื่นเดิมทีให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนั้นมีวัตถุประสงค์ที่ต้องการจะยุบพรรคก้าวไกลเลยหรือไม่นายธีรยุทธ์บอกว่าเดิมทีแค่ต้องการให้ศาลหยุดการกระทำแต่เนื่องด้วยหลายปัจจัยและได้อ่านคำวินิจฉัยของศาลอย่างละเอียดแล้วเห็นว่าตนมีภาระผูกพันจำต้องทำกระบวนการต่อไปในการทำหน้าที่ว่าใครเป็นคนสร้างเหตุให้แจ้งต่อเจ้าหน้าที่ ส่วนในอนาคตหากกกต.มีการยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้พิจารณายุบพรรคก้าวไกลจะทำให้อนาคตภายภาคหน้าเกิดความขัดแย้งทางการเมืองหรือไม่นายธีรยุทธ์บอกว่าไม่กังวลเพราะคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเป็นไปตามระบอบการเมืองการปกครองอีกทั้งพรรคก้าวไกลจะเป็นพรรคการเมืองที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายเชื่อว่าหากเกิดความขัดแย้งเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลที่แต่ละคนควรจะต้องพิจารณาถึงหลักการ ส่วนคำวินิจฉัยของศาลเป็นการกำหนดบรรทัดฐานใหม่ในการแก้กฎหมายโดยเฉพาะกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ที่อาจไม่สามารถพูดหรือนำเสนอได้ทั้งในและนอกสภาโดยเฉพาะมาตรา 112 นายธีรยุทธ์บอกว่าหากอ่านคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญทุกอย่างอย่างละเอียดบรรทัดสุดท้ายมีการวินิจฉัยว่าไม่ได้เป็นการปิดประตูแต่การแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ต้องเป็นไปตามครรลองของบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญสำหรับตนมองว่าการแก้ไขกฎหมายมาตรา 112 จะต้องเป็นฉันทามติไม่ใช่วาระซ่อนเร้นผ่านทางการเมือง โดยมีประชาชนอาจยังไม่ทราบถึงรายละเอียดของกฎหมาย โดยศาลเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีหลักการและเหตุผลในการพิจารณาซึ่งก่อนที่มีคำวินิจฉัยศาลได้มีการประชุมพิจารณาคำร้องของตนหนาถึง 62 ครั้ง ถือได้ว่าเป็นจำนวนมากกว่าการพิจารณาแล้วตนมองว่าคำวินิจฉัยที่ออกมานั้นมีความละเอียดรอบด้านแล้ว พรรคก้าวไกลจัดการประชุมสมาชิกสัมพันธ์และผู้สนับสนุนพรรคแลกเปลี่ยนพูดคุยนโยบายการทำงานระดับท้องถิ่นในจังหวัดมุกดาหารโดยนายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลพร้อมด้วยสสพรรคก้าวไกลและคณะทำงานด้านต่างๆร่วมวงแลกเปลี่ยนกับสมาชิกและผู้สนับสนุนที่เข้าร่วม ช่วงหนึ่งของการพูดคุยผู้เข้าร่วมรายหนึ่งสอบถามกับหัวหน้าพรรคก้าวไกลถึงกระแสข่าวว่าจะมีการยุบพรรคก้าวไกลนายชัยธวัฒน์ตอบคำถามนี้ระบุว่าตนไม่อยากให้ทุกคนเครียดและกังวลแน่นอนว่าเราต้องช่วยกันปกป้องพรรคอย่างเต็มที่แต่ต้องพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น แม้หลายคนอาจมีความเครียดและกังวลแต่ตนอยากให้ทุกคนมองย้อนไปเพียง5ปีของอนาคตใหม่ก้าวไกลเราสร้างความเปลี่ยนแปลงมาไกลมากแล้วทำลายความเชื่อที่ว่าการเมืองแบบก้าวไกลไม่มีทางชนะได้ลงไปโดยสิ้นเชิง ฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่ากังวลสิ่งที่เราเผชิญหน้าอยู่นั้นเป็นเพราะเราสำเร็จมากเกินไปและเร็วเกินไปสำหรับพวกเขาเราไม่ได้ทำอะไรผิด ถ้าเราไปถามอาจารย์นิติศาสตร์ทั่วประเทศให้อ่านคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญแล้วทุกคนเกาหัวหมดไม่รู้จะสอนหนังสืออย่างไรแล้ว เอาหลักกฎหมายมาจับอธิบายไม่ได้ นายชัยธวัฒน์บอกว่าวันนี้เราต้องเผชิญคมหอกคมดาบแน่นอนว่าหลายคนเหนื่อยเครียดกดดันแต่ขอให้ดีใจเพราะมันหมายความว่าเราต้องทำอะไรบางอย่างที่มีความสำคัญมากๆมีนัยสำคัญจนกระทั่งเขาไม่อยากจะปล่อยเราไว้ถ้าเราทำงานไปแล้ว5ปีไม่มีใครโจมตีเราเลยตนคิดว่าล้มเหลวเพราะนั่นหมายความว่าเราไม่ได้เข้าไปเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ทำอะไรที่สะกิดผิวเขาเลยจนเขารู้สึกว่ามีเราอยู่ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่เพราะเราทำให้เขารู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิมการเมืองไทยและสังคมไทยกำลังเปลี่ยนไปอย่างมากและรวดเร็วจนไปกระทบกับโครงสร้างอำนาจแบบเดิมที่เขาอยากรักษาไว้เขาถึงต้องจัดการเราทุกวิถีทาง ต้องใช้องค์กรอิสระและกฎหมายทุกรูปแบบเพื่อหยุดยั้งการเปลี่ยนแปลงและรักษาพื้นที่ทางการเมืองแบบเก่าของกลุ่มอำนาจแบบเก่าเอาไว้ให้มากที่สุดไม่ให้ถูกรุกและทำลายหรือถูกคุกคามโดยพลังทางการเมืองแบบใหม่ ความคิดแบบใหม่ของประชาชนที่ตื่นตัวขึ้นแล้วความเชื่อทางการเมืองแบบใหม่ที่ก้าวกระโดดจนไม่มีใครเชื่อว่ามันจะเป็นไปได้ นายชัยธวัฒน์บอกว่าการเมืองแบบเก่าทั้งหมดไม่ว่าจะขัดแย้งกันเองมานานแค่ไหนจึงมองพรรคก้าวไกลเป็นภัยคุกคามที่ต้องจัดการให้ได้แต่ตนเชื่อว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับพรรคก้าวไกลอีกฝ่ายก็กังวลใจอยู่ว่าจะหยุดเราได้จริงหรือเปล่าเพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่แค่ผู้บริหารพรรคแค่ 2-3 คน วันนี้การเติบโตของพรรคก้าวไกลไม่ได้เกิดขึ้นเพราะพิธาหรือชัยธวัฒน์แต่เกิดเพราะทุกคนและมันจะเติบโตขึ้นไปอีกวันนี้มีคนเลือกเรา 14 ล้านคนแต่ยังมีคนอีกจำนวนมากที่ชอบเราและอยากเลือกเราแต่ไม่เคยคิดเลือกเรามาก่อนแต่วันนี้ตัดสินใจเด็ดขาดแล้วว่าครั้งหน้าจะเลือกเราไม่รู้อีกกี่ล้านคน แน่นอนเราต้องเจอหอกดาบขวากหนามเต็มไปหมด มันเกิดขึ้นเพราะเราสร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างสำคัญและมันไปคุกคามการเมืองแบบเก่าทั้งหมดที่ไม่อยากเปลี่ยนแปลงแต่มองไปข้างหน้าเรามีแต่ทิศทางความเปลี่ยนแปลงที่ไม่สามารถหยุดยั้งได้อีกแล้วไม่ว่าเขาจะทำอะไรกับพรรคก้าวไกลขอให้เรามุ่งมั่นเดินหน้าช่วยกันสร้างการเมืองแบบนี้ให้ลงหลักปักฐานมากยิ่งขึ้นขอให้ช่วยกันทำพรรคการเมืองนั้นให้เป็นพรรคการเมืองที่ประชาชนอยากเห็นให้ได้และเติบโตไปด้วยกัน